อาจารย์ มนต์ปูมนต์ คิวแล้วปูเอ้ยอาจารย์ ให้สามตัวได้อ ลูกมันน้ำหาสามที่เที่ยวหรอ
หลานพากันมาอย่างลูกหลานนี่ คำมือกูตา
โอ้ยก็มาหาตัวรับตัวดีนะปูเอ้ย มองสิได้เงินได้คำนี่ละ มันมีหยังดอกแนวมากกับแนวมากกับมิซ้ำนี่ละ
อันนี้สำนีกับพากันกลับตัวลูกหลาน
เอาสิขอสามตัวหลวงปู่กันแน่เนาะ
คือว่าสิกลับจัน
นะ
เป็นอาทิตย์มึงอยู่ดีสำบายอยู่บ่
อยู่ดีสำบาย
มึงมาตั้งกี่มึงพาหมูมาตั้งกี่
สู้ดี
เป็นได
ก็มานำมันอาจารย์นี่ละอาจารย์ผู้นั่ง
เออ
ผู้ล่างปูนี่ละ
มึงสำบายดีอยู่ดี
สำบายดีอยู่ครับ
โอ้ยบักหลายมึงสิได้บวชคือเก่าน่ะ
บ่สำบาย บ่สำบายแต่บ่มีเงินใช้นั่นล่ะ
ปู ลูกหลานขอกราบไหว้เด้
เข้ามาเข้ามา
อปู่เอ้ย
อ่ะไหว้ปู
จำก็มาบ่ได้จำก็ป่วย จำก็เป็นโรคตับ
สาธุ ไหว้ปู่
จะฟังแต่เสียงปูหัวเลยเนาะมักหลายเสียงหัว
บัดนี้ บักหลาสิได้กลับขึ้นมาบวชคือเก่าเด้อลูกหลาเด้อ
ห่วยแม่นบ่ล่ะปู
เมียผู้นี้อายุ มันบุญหลายบ่ได้ยังนำโดนลูกหลาสิได้กลับขึ้นมาบวชอยู่ในภาคผาเหลืองคือเก่าลูกหลาคำแพง
หัวสร้างว่าแต่เห็น
ปู่อยู่นี่แต่ว่าจะพันปีแล้วลูกหลา
ครับโอ
มันจะได้โง่โค้งเท้าขึ้นมาคือเก่า
้
คือสีหน่อยแล้วว่าบุญไว้คันบุญวาสนามีสิได้มาพ้อปู่ดอกมาคือเก่าแล้วลูกหลา
อืม
มักนิสัยเราอยู่ฤาษีหน่อยเราบ่
อัน ของเรา
มีวิชาแต่เราบ่เว้า
อืม
บ่ว่ากูบ่ย้านปู่ก็ย้านคือกัน เรามาเราบ่เว้าหยังเรามีแต่ว่าน้อมถ่อมตนเราบ่เว้าหยังจักอย่างจักแนว
สิบ สิบสิบจักปีแล้วปูต้องจังมาเท่าเนี่ยเที่ยวเนี่ย
มา
มันสิบสองสิบสามปีหมดเลย
สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ดสิบเอ็ดปีนะกับเจ็ดเดือนนะ
โอ้
มา จำก็มาบ่ได้จำก็ยากเพราะจำพูด ใครสิได้เปลี่ยนผู้ใหม่ละจำก็ได้มาบ่ได้ สิเอาผู้รองหรือผู้ส่ง
เพิ่นบ่สบายติปู่
ว่าโรค
เราปวดขาปู
โรคตับ
โรคตับ
โอ้ แต่ดูผมไปเอิ้นเพิ่นมาเพิ่นก็มาบ่ได้
มาบ่ได้มีแต่ผู้เข้าไปช่วง
ครับ
อืม
โอ้
ใส่
รักษาเราทำไมเนาะ
ก็ใส่ผู้อื่นเขามาไต่ธูปไต่เทียนให้ลูกหลาน ว่างั้นลูกหลานเขาพากันมาส่งปู่ เป็นลูกเป็นหลานก็ได้ตุนสัตว์แต่ละคนก็ได้ ใครอยู่เดี๋ยวเขาขอให้แล้ว
จ้าเจ้โรคตับเพิ่นบ่มีติปู่คือบ่เพิ่น
มีแต่ไม่ขวัญคิดขวัญให้
เอา
ได้อยู่ล่ะ
ปูก็บ่รู้กันที่ปู
แต่สิเป็นแนวนั้นล่ะ
เออก็ได้จุดขอนแม่มันก็เศร้าดอก
เอาเอาปูผมลูกหลานขอตัดตอนจังน้อยนะ คือว่าจังไดผมจะได้มาบวชอีกมันเป็นน้ำหยังเมียผมสิ
เออ
อายุบ่ยืน
แม่นะลูกหลา
จักอีกจักปีประมาณจักปี
ประมาณเจ็ดแปดปีนั่นล่ะอยู่ได้ลูกหลา
โอ
ลูกหลาก็จะได้กลับขึ้นมาบวชลูกหลาเด้อมาบวชแล้ว
้ ผมเคยว่ามันเจ็ดสิบคนแล้วขนาด
บ่ตายง่ายดอกที่มึงน่ะมันกำหลายเด้อลูกหลา
น่ะโอ้
ตายง่ายดอก
สาธุ
เด็กพญาปากเจ็บมันครูบาอาจารย์อยู่นี่ บ่ตายง่ายดอก
พ่อ
เขาก็บ่ใหม่ดอกนั่นน่ะ
พ่อเก้าสิบปีบ่ปู
ตายพุ่นล่ะ
บ่
อืม
มันจะอยู่โดนกันแต่
กรรมมันหลายพุ่นล่ะ
แม่นบ่ปู
กันบวชแล้วก็มายามปูแน่ลูกหลาน
เอาถึงเอามาตัวผมผมจำได้อยู่ไหม
ลูกหลานมาทางไกลมาขอโชคขอลาภนำปู่แหน่เด้อ
เอ้ปูหูจักอยู่ดอกไปซื้อบอกย่างเข้ามามาหาปูบ่กินลูกหลาน
แม่นๆแล้วปูเถอะนะปู
บ่กินลูกกินหลานดอกจักสิแม่นบ่แม่นแล้วปูก็บอกได้อยู่แล้วแต่มันสิบ่สิลูกหลาน
บ่ถึกบนให้ถึกล่างนะปูเดี๋ยวนะ
เอ้ บ่กินลูกหลานดอก
เย่เสียเที่ยวแล้ว
เป็นไดล่ะที่บ่ลง การเมืองสิบ่ทิศ
โอ้ บ่ได้ลงครับผมว่าสิลงแล้วหมู่ขอ หมู่มาขอ
หมู่ย่านมันหมู่ย่าน ลูกได้แล้ว
ครับแม่นอยู่ครับ
คันลูกลงลูกก็ได้อยู่
ครับ
ใครอยู่ดอกเขาเงินใส่ถุงให้อยู่ดอกยังใครก็บ่ได้อยู่เด้อลูกหลาน
แม่นอยู่ปู่ เอาใส่ให้อยู่ครับ โอ้ยมันเป็นเดี๋ยวเห็นคันเนาะปู่ก็ได้
อัน
เออ
โรงพยาบาลอยู่บ่
เขาเงินใส่ถุงให้เขาบ่ได้ยัดดอกเขาให้อีหลี
ครับครับ
จ้างมันเถอะ ลูกให้หลานเฮาเป็นจ้า
ครับ ไป หมู่เป็น
อืม
เขาเลยเป็น
คือใคร
เขาเลยมาขอ
เฮามันคน อยู่ใส่ตกน้ำบ่ได้ตกไฟบ่ไหม้ลูกหลาน
ครับ
ให้หมู่พวกเพื่อนฝูงได้เป็นกันดีคือเก่าหั่น
ครับ
เขาก็ให้เกียรติเฮาอยู่ดอก
ครับ โอ้
เออมันก็มาหาปู่นี่ล่ะ
โอ
เฮ็ดตุน้ศาสตร์มันเฮ็ดจังได๋ล่ะปู่
เฮ็ดจังได๋เพิ่นสิได้แก้ล่ะ
ไปหาเว้าเขาเขาก็สิยอมลูกเต้า เออ ที่นี่จะได้ลงจังซี่ผู้แข่งผมจังได๋สิบ่ลงบ่ยากดอกให้เขาลงให้ปู่ไปบอกปู่ไว้พร้อมตัว
อืม
ครับ
เออไอ้ตุนศาสตร์ลูกหลานเอ้ยมันได้เป็นซะแต่ป่านนี้ก็ยังใส่หนีเขาท่านหมดอยู่ มีแต่หนีไหมเขามาตืม
เออ
เออ
ครับโอ้ย อันนี้ปู่เอ้ย
หัวเล็กเด็กหน่อยคุ้ม
จะให้
หมอทำ
โชคให้ลาภนำ
มันมานั่งเอาเลขน้ำปูนี่ปูบ่อยากเฮ็ดมาข่มปูนี่นะ
อืม
ให้มันปู สิหักคอมันหักอยู่หมู่มานั่งก็ได้
อืม
อืม
ปูบ่เฮ็ด
บ่ หยังคือบ่พากันอ้อมหัวบ่แล้วว่าสิอ้อมหัวให้ปู่
อื
โอ้
ม มาที่อ้อมหัว
ปากเว้าได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดนำบ่ได้
คนรวมโพดติปู
มันลวงแน่มันลูกหลานมัน บ่อยากเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานปานใด
โอ้
ให้มันรู้จักขอบจักเขตหม้องมันทน
อืม
โอ้ยหัวซ้ำนี่เนาะขอให้มีโชคมีลาภเถอะปู
ว่า ว่าก็มีโชคมี
อืม
ลูกหลานโปรดผายลูก
ลาภ
โอ้ยพากันหาเอา
หลานโลด
อนุญาตนั่งเด้อปู่
ไม้มาอ้อมให้ปู่ก็ได้ลูกหลา
อนุญาต
จ้าขอให้มี
ปู่ไปเว้ากับท้าวเวสสุวรรณโนเพิ่นคนลูกหลา โฟกองสลากเด้กำแพง
ค่ะขณะนี้ปู่ขุนหาญดำ เขียนให้ลูกให้หลานค่ะเจ็ด
กองสลากให้
ห้าศูนย์
องค์นี้เราปูไว้
กับเก้าห้าค่ะ
ก้อนหมูโลด
พาหมู่ไผสิพาหมู่มาเฮ็ดหัวลูกหลา ปู่ถามคน
นี่ละสมมันพวกมาขอโชคขอลาภหลวงปู่นี่ละอันว่าได้ แม่นๆตรงๆเนี่ยปู่
ทีมนี่แหละช่วยกันปู
โอ
ก็ที่ซอยกัน
้
มาทุกคนนี่ล่ะปูซอยทุกคนซอยกันว่าจะได้ปูให้
นี่ละ มาวัดทุกคนนี่ละครับ
โอ้เป็นมื้อวันที่ห้าลูกหลาเด้อ วันที่ห้าให้ลูกโตพากันมาเฮ็ดโลด วันที่หนึ่งก็พากันไปรับขัดรับเบี้ย วันที่ห้ากันพากันมาเฮ็ด
โอ้ยอุตวันปู่เอ้ยได้อยู่
มาแต่เช้าเด้อลูกหลาเด้อ วันที่ห้าเวลาเจ็ด โมงเช้ามาโลด นี่เจ็ดโมงมาเด้อลูกหลาน
เดี๋ยวไปยิบกระดาษมา ไปถ่ายใกล้ๆให้เพิ่นว่างกัน
โอ้ผู้ใดสิรับเอาผ้าหมูเฮ็ดน่ะ
ในจัน
อีหลานี่น้อยจะจ้อยนี่บ่ลูกหลาน เอามาเอา
ปูผมขอหน่อยคนไทยออกคลิปแล้วปู
เอา
วันที่ห้าให้มาหาปูติจ้า
ทั้งไหน
งาน
ที่ห้า
นี่เด้อค่ะเด้อ
จากโมงก็ปู
ปู่คุณหารดำค่ะเพิ่นเขียนตัวเลขให้
เมื่อวันที่หาพากันมาเด้อลูกหลานเด้อวันที่หา
ให้แฟนเอฟ
ครับ
ซี ทางบ้านแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
เอา รถยูไปยูจำมา
เจ็ดห้าศูนย์
โอ้เอารุ่นนู่ไปยู่จำมาพร้อม
ถูกมา
เก้าห้า
นี่จำย่างเลยมือวันที่หานั่นน่ะ
กับเก้าห้า ตัวยันนี่มันหยังเนี่ย
โอ้ยสิไปบอกเรา
สองห้าบ่
จำบ่ฮู้จักกันนี่ล่ะปู
อยู่ข้างซ้ายนี่แม่สองห้า
นี่วันแปดวันแปดห้าแล้วนี่
ผู้เลยถึงทราบอยู่ดอกย่างบ่ได้ก็ย้อนว่าสิเฮ็ดหัวให้
นี่แม่
เออแม่น
ปู่นี่ล่ะ
สองห้า
สองห้า สองห้า
เฮ็ดแล้วมันคนลวงมันคนเขา
อันนี้อันนี้เก้าห้า
อืม
ลูก
อันนี้
เก้า
หลา
สามห้าศูนย์
ห้าค่ะปู่คุณหารดำค่ะเพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์
ปู่อยากได้ อ้อมหัวเด้อลูกหลาเป็นอาณาเขตไว้พอลูกหลานบ่ได้มาขี่มาเหี่ยวพอมัน
สองห้าแล้วก็เก้าห้าค่ะให้แฟนเอฟซีทางบ้าน แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อถ้ามักก็จัดไปถ้าบ่มักก็จังใดก็ให้แฟนเอฟซีทางบ้านพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
มีหม่อง ว่าอาณาเขตปู่ดอก สิให้มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนทุกทุกคนพุ่นล่ะลูกหลา
นี่เป็นของปู่คุณหารดำค่ะ
ครับโอ้สาธุ
ให้หลายๆงวดเด้อปูได้เฮ็ดหัวให้แล้ว
เอาจนลูกหลานรวยพุ่นล่ะ
จ้า
โอ้ย
ติดตามปู่ฤาษีอินดำได้มาไทย
เดี๋ยวหัวแล้ว
หัว
คลิปให้แฟนเอฟ
สาม
ซีทางบ้านเบิ่งค่ะ
ปู่สิให้เงินกันเจ็ดงวดลูกหลาน
จังใดกะ ให้ลูกให้หลาน
ให้เจ็ดงวดเลี้ยนกันเด้อ
เอฟซีทางบ้านกันรวยๆปังๆกันทุกคน
เออให้เจ็ดงวดเลี้ยนกัน
คน
เออ
เพิ่นสิเป็น
หญ้าหมองมันหกก็เสียจังไงลูกหล่ะ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวย ให้ถือหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกคน
ตัดบ่แล้ว
สิได้มาเบิ่งน้ำตัวปู
ให้ถือรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่
ตัดหญ้าบ่แล้วก็พากันเศร้า
เฝ้าไปหาซื้อเด้อค่ะเด้อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ให้ลูกให้เต้าเด้อลูกหล่ะเด้อ
มื้อนี้มาไล่ก็
ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกหล่ะ
บ่มีหยังสิเว้ากับเอฟ ซี ทางบ้านก็
ให้มีแต่ความเมตตาฮักกันแพงกัน
ขอให้ อ่ารวยรวยรวยปังปังกันทุกคีนค่ะสวัสดีค่ะ
หมองใดบ่ด หมองใดมันหก มันเหี้ยลูกหลานก็พากัน
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ